สบายดีพี่น้องเอ้ย หด เบียร์กาเฟเนาะยามมื้อแลง บรรยากาศ ปากซองแดนหนาวเฮา ก็จะประมาณนี้ บรรยากาศยามหนาวเนาะ บ่าวโลนเพิ่นหด เบี้ยกาเฟ20กว่าพันต้นเนาะ20กว่าพันนั่นแหละประมาณนั้นแหละ บอกไปแล้ว <laughs> เสียแน่อนาคตพี่น้องเอ้ย เสียโลน โลน ยิ้มเนี่ย โอ้เสียโลนเด้อเพิ่น เสียโลนพุด กาแฟเสียโลนเด้อนี่ได้ <laughs> นี่คือช้างของเพิ่นเนาะ นี่ได้อยู่ประมาณ10 ตันเนาะพี่น้องเนาะ10 ตันนี่แหละ ตากอยู่นี่ คาดว่าประมาณ 200 กว่าล้าน เนาะประมาณนั่นแหละคาดต่ำๆพี่น้องเอ้ยได้ยังสูงประมาณ400 ล้านนี่แหละ เฉพาะในนี่ได้2ใน10 ต้นนี่ บนว่าบ่ได้มู่ดอกเพิ่นว่า เอาความจริงมาพูดลิ้นเพิ่นว่า ส้มเบียร์กาแฟได้พี่น้องเด้อ โอ้เบียร์งามนี่ สนใจติดต่อมาที่เบอร์200 020 541811265
หมูติดต่อมาเลยใช่เลย
นี่คือเบียร์กาแฟเนาะ เบียร์งามพี่น้องเอ้ย ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ซ้ำได้ประมาณปีปลายแหละ มีแต่ลงมือปลูกอย่างเดียวนี่ เดือน6เดือน6ปลูกได้ นี่อีกเบื้องนี้5 ตันเบื้องนี้อีกตากไว้นี่5 ตัน สวนกาแฟก็มีพี่น้องเอ้ยพู ของเสียโลน เสียโลนเนี่ยมิน <laughs> นี่กาแฟเนาะตากแห้งเลยเนาะสิประมาณเนี่ย นี่ มันสีเบ้าพี่น้องเอ้ย ตากแล้วแล้วมันสีเบ้า นี่หาต้นนี่พี่น้องเอ้ยนี่สอกสาดนี่หาต้น <laughs> ต้นขึ้นต้นลง โอ้ย รีวิวรถกำนันต่ออีกนี่พี่น้องเอ้ยรถกำนันนี่ รถกำนันลาวเด้อแม่กำนันไทย ออกสีซึมๆเท่หน่อยเนาะเพราะว่ารถมันแรงอะนะ รถมันแรงเกิน <laughs> นะ กำนันไทย นี่คือกำนันลาวเนาะ นี่ทำน้ำหนักได้นี่20 กว่าโตนพี่น้องเอ้ย นี่ฮับน้ำหนัก ลากแกนี่บักสู้นี่20 กว่าโตนพี่น้องเอ้ยสบาย <laughs> สบายมาก จะได้เสีย คาดว่าปีนี้จะได้กาเฟประมาณ300 กว่าต้นบ่ บ่เสีย เพิ่นว่า300 กว่าต้นปีนี้เพิ่นคาดว่ากาเฟเพิ่น นี่ขายไปแล้ว250เอา เมืองต้นกาแฟก็คักงามๆไปหน่อยเบียร์กาแฟเด้อ20 พันกว่าต้นเนาะ20 กว่าต้นพันกว่าต้น ถ้าชอบคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะ <coughs> สวัสดีสบายดี